สวัสดีครับนะครับฟื้นน้องชายไม่สู้ต้องมีความรู้ไม่งั้นเสียเงินฟรีนะครับเหตุผลเพราะว่าหนึ่ง ทุกๆนะครับการดูแลอาการฟื้นฟูนกเขาไม่ขันนะครับ โดยภายนอก จะเป็นการพูดถึงเรื่องการให้กลับมาแข็งตัวแต่เทคโนโลยีของแต่ละผู้ให้บริการนะครับจะแตกต่างกันฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำการบ้านไปก่อนผมเคยพูดถึงเรื่องนี้แล้วว่า สิ่งแรกที่คุณควรจะต้องรู้ก็คือว่าคุณยังมีความรู้สึกทางเพศอยู่หรือเปล่า นะครับผมเพราะถ้าอยากเป็นคลินิกออฟไลน์ที่เราเห็นกันนะครับผมสิ่งหนึ่งนะครับที่จะมากก็คือเรื่องของการ มี shock wave มี อี ดี นะครับ พี อาร์ พี Chelation นะครับแต่สิ่งที่ผมจะพูดก็คือว่าถ้าเกิดคุณยังมีอารมณ์ทางเพศอยู่นะครับแต่คุณ เข้าไปที่ ฉีดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน สามหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ มันไม่ได้ตรงประเด็นนะครับแต่เนื่องจากว่าเข้าใจว่าพนักงานขายหรือฝ่ายฝ่ายขายนะครับโดยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอันนี้ผมผมไม่ขอตัดสินนะครับเมื่อคุณเข้าไปแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าให้คุณลองใช้ดูก่อนถูกต้องไหมครับลอง test ดูไหมแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าคุณยังมีอารมณ์ทางเพศอยู่แต่แข็งตัวไม่เต็มที่ มันคือเลือดคุณนะครับมันวิ่งไปที่จูไม่ได้เส้นประสาทคุณไม่ได้มีอะไรผิดปกติฮอร์โมนคุณไม่ได้ผิดปกติคุณก็ต้องเสียเงินฉะนั้นนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับวันนี้วันหยุดนะครับปอยก็เลยเอา เว็บไซต์ของทางบริษัทนี่แหละครับ ed thai dot org นะครับผมซึ่งมีเขียนไว้ในโปรไฟล์เนาะแต่ว่าอันเนี้ยจะเอาเข้ามาให้ดูนะครับว่าตรงนี้นะครับผมจะมีพูดถึงการทำ shock wave เนาะแล้วก็การใช้ยา sildenafil เร่งความดันนะครับพวกเก๊กคั่วอะไรทั้งหมดก็จะจะอยู่ในหมวดนี้นะครับแล้วก็การลดภาวะเลือดข้นนะครับอันนี้ก็จะมีวิดีโอของทั้งภายนอกแล้วก็ทั้งของบริษัทที่ปอยเป็นคนพูดนะครับแต่ข้อมูลก็จะเอามาจากเภสัชกรนี่แหละครับแล้วก็ อันนี้นะครับมีคนหลายท่านพูดว่าเลือดข้นไม่ได้เกี่ยวกับนะครับผมอาการนกเขาไม่ขันนะครับต้องบอกว่าเลือดข้นนะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ จูไม่แข็งอ่ะถูกต้องไหมครับอ่าฮะซึ่งสาเหตุเหล่านั้นมาจากเบาหวานนะครับเป็นหลักนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยครับตัวนี้มันจะมีงานวิจัยที่บอกว่านะครับ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีส่วนที่ทำให้เกิดนะครับอาการเป็นเบาหวานซึ่งพอเป็นเบาหวานแล้วมันก็จะโยงฉะนั้นคำว่าเลือดข้นนะครับมันอาจจะเป็นคำพูดที่แบบพูดให้เข้าใจง่ายนะครับมันอาจจะไม่ตรงกับบริบททางการแพทย์แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นงานวิจัยที่ปอยเอามาให้ดูนะครับก็สามารถไปโหลดเก็บไว้ใน iPad ก็ได้นะครับผมโอเคขออนุญาตกลับไปที่หน้าแรกนะครับแล้วก็นะครับส่วนบทความที่น่าสนใจนะครับผมตอนนี้บทความมันเริ่มเยอะขึ้นนะครับก็อันนี้จะเป็นบทความ ที่เป็นไฮไลท์นะครับ แล้วก็บทความที่น่าสนใจก็อยู่หน้านี้นะครับ ก็จะเอามาเพิ่มให้เรื่อยๆนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกายช่วย อี ดี ได้จริงไหม คำถามที่ถามบ่อยๆนะครับ ผมจะไปสรุปออกมาแล้วก็นะครับผม เนี่ยครับ ก็เอามาลงให้นะครับ หลายๆบทความก็แปลนะครับ มาจากบทความต่างประเทศนะครับ ที่เคยพูดเอาไว้ในคลิปนะครับ แต่ไปก็โอเคมาแปลเป็นไทยแล้วก็โพสต์ไว้ให้เผื่อพี่ๆหลายท่านอยากจะได้เป็นข้อมูลอ้างอิง หรือว่าบางท่านต้องปรึกษาภรรยาอย่างเงี้ยครับ จะได้มีข้อมูลนะครับผม ซึ่งค่าใช้จ่ายของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ก็จะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับผม ซึ่งนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับ ลองเปิดใจดูวันนี้วันหยุดนะ ก็เลยคือก็เลยจะบอกว่าอย่างน้อยคุณต้องมีความรู้ เพราะอย่างทำ Chelation กับทำ พี อาร์ พี นะครับ ขึ้นหน้าจอ สองพันเก้าร้อย หรือขึ้น เก้าพัน ใดๆก็แล้วแต่นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ค่าเฉลี่ยจนจนเสร็จหนึ่งคอร์สนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ซึ่งถ้าพี่ๆจะเอาแบบนั้นนะครับ ผมก็ขอแนะนำว่าลองนะครับผมนะครับ ใช้เงินนะครับนะครับ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับผม ในการที่จะลองก่อนว่ามันดี ซึ่งจริงๆแล้วผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าพี่ๆยังมีอารมณ์ทางเพศอยู่ แต่แข็งตัวไม่เต็มที่นะครับ ยังไงตรง สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับผม ผมมั่นใจเลยนะครับว่าพี่ๆได้รับผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจแน่นอน และสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับ ซึ่งเราเผื่อไว้เลยนะครับ ไม่เกิน สอง เดือนก็แค่ไม่ถึง แปดพัน คำถามก็คือว่า แปดพัน บาทนี่คือต่อปีนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดพี่ๆหายแล้วนะครับ ปกติเลือดมันจะข้นขึ้นทีละนิดใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ต้องรอให้เกิดอาการก็ล้างเลือดไปเลยนะครับ ยังไงถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักมาคุยกันที่ ไลน์ ไอ ดี ที่ปรากฏอยู่ข้างบนนั่นแหละครับนะครับ เอ็ม เอ เอ็น ยู ซี เอช อี เอ ที ยังไงวันนี้สุขสันต์วันหยุดนะครับพี่ๆ สวัสดีครับ